เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องเอฟ
ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอ่าพ่อแหล่
ซี มาตามลาวพัฒนา
พ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับก่อนจะไปเฮากลับมาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออกนะครับ แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ ครับส่วนเลขล่างก็ออกเจ็ดสามนะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแหล่คนนอนหน้างวดที่ผ่านมากะ เขาตะเลขวิ่งนะครับ ครับงวดวันที่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเนาะลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า เน้นที่เก้าเก้ากับมาพี่น้อง มาศูนย์พี่นะครับ แต่ว่าจับคู่ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ครับเลขปัดออกแปดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ เสียดเสียดแต้มเนาะพ่อเนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับ ครับงวดที่ผ่านมาเข้าสามศูนย์ตรงๆเด้อพ่อแหล่
เดี๋ยวบ้าน เป็นว่าซุย
อืม
เนาะครับเนาะใครได้เบิ่งได้ติดตามก็ที่ ได้อยู่นะครับเนาะ ครับเอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับกับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ มาแล้วพี่น้องส่งมาให้แล้ว
บ้านพ่อแต้มบรรยากาศดีนะพี่น้องเจ้าไก่ขันไก่ห้องนะครั้บผม
อืม เฮ ยบรรยากาศธรรมศาสตร์
มันโสกันดีดีไก่ก็ได้
อืม
พ่อแหล่เคยไปอยู่บ่อนโอ้พ่อแต้มเคยไปอยู่บ่บ้านพ่อแหล่
เคยไปตัว
เจริญบ่บ้านเพิ่น
โอ้จะเลื่อนอยู่
ครับ
อืม
นอนหน้าเด้อพี่น้องพ่อแหล่บ่ได้เว้าเล่นเนี่ยครับ
ครับ มาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เซียนนาดีเคยไปแล้วได้กินปลาค่อใหญ่สองตัว
ครับงวดวัน วันศุกร์เนาะครับเนาะ
ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบหก เบิ่งกันชัดๆเดี๋ยวบ่าวแหลมจะสรุปให้พี่น้องอีกรอบกันนะครับเนาะ เบิ่งพ่อแต้มบรรยายก่อน
เป็นจังไดพี่น้องช่วงนี้เขียนผิดเขียนถูกตัวหนังสือ
ห่าลางเที่ยก็หลงอยู่เดะว่ามคพู้นเดะ
อืม
พคไปซั้น
คือบ่ใส่หม้อออกอรถสั่น
<laughs>
อืม ย้อนเพิ่นบ่นา
พี่น้องเอฟ ซี ว่าเขียนไวไวแหน่พ่อแต้มซั้น
เออ
ใจสิขาดว่าซั้น <laughs>
มันบ่ได้เด้ครับเวลาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย
แม่น <laughs> หยอกกันซื่อซื่อดอก <laughs> เอ้า
พ่อแล
พ่อแหล่คนนอนนาครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อแต้มเป็นผู้เขียนผู้บรรยาย
ครับ
เลขวิ่งก็บ่หลุดคือกันเนาะ ของพ่อแหล่นี่เนาะ เข้าดีเลขวิ่ง
ครับวิ่งรูดหกกับเก้านะครับ เน้นที่หก ครับ ครับก็เบิ่งส่วนจับคู่นะพี่น้องเนาะ จับคู่มากกับนี่ ศูนย์ หกนะครับ
มีครบรสเด้อพี่น้องมีทั้งเสียงโคกเสียงสาก
สอง หก
นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าธรรมชาติ
แปด หก ครับหลักหกนะครับ ครับส่วนหลักเก้านะพี่น้อง หลักเก้ามี สามเก้า สองเก้า หกเก้า ครับ หกหางคือเก่าพี่น้อง ครับ กลับมาเบิ่งตัวเน้นพี่น้องเนาะ ครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ แปดหกนะครับ สามเก้า ครับ พ่อแหล่เพิ่นก็มีตกกันน้ำได้พี่น้องเด้อ กัน กันเบิ้ลนะครับ แปดแปด ครับ เป็ดกะมาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ขายเป็ดนี่ พี่น้อง มื้อนี้ก็มานำกันทีมงาน สามไอ้น้องกัน มีเบาแหลมพารวย กับเซียนนาดีพารวยนะครับ มา ร่วมตัวกันจะไป เอาตัวเลขแนวทาง มาฝากพี่ฝากน้องมือนี้พี่น้อง ครับเอาวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ บนล่างวิ่งรูด หก กับ เก้า หก กับเก้าสิมานำกันบ่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจับมีหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้นที่หกนะครับ ก็มี ศูนย์หก สองหก แปดหก สามเก้า สองเก้า หกเก้า นะครับเนาะ ครับเพิ่นเน้นในที่แปด แปดหก กับ สามเก้า นะครับ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเพื่อมันเป็นตัวกลับถ้ามันเข่าพี่น้อง ส่วนตัวเบิ้ลกับแปดแปดนะครับ เอาพอเตรียมกับ
เลขวิ่งครับพี่น้อง
ครับพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
เลขเก่งนะพี่น้องเพราะว่าพ่อแหล่
มาแล้วครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่ คนนอนนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี บนล่างวิ่งรูดหกกับเก้านะครับ เอาเช่นอดีมามาบรรยายให้พี่น้องเข้าเข้าใจอีกรอบนึงนะครับ จับคู่นะครับศูนย์หก สองหก แปดหกนะครับ สามเก้า สองเก้า หกเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ้ลแปดแปดนะครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับพ่อแหล่ คนนอนนานะครับที่นำตัวเลข ส่งมาให้พ่อแต้มแนะนำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เดี๋ยวมาลุ้นมาเสี่ยงกันนะครับมื้ออื่นนะครับวันศุกร์นะครับ หวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ